สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผักดองกันนะคะ สำหรับผักที่เราจะใช้ในการดองในวันนี้นะคะ จะเป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมดองค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ เมื่อเราได้ต้นหอมมาแล้วนะคะ แล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ตัดเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาคลุกเคล้ากับเกลือนะคะ ใส่เกลือมากหน่อยนะคะ คลุกเคล้าบีบคั้น เอาน้ำที่เหม็นเขียวของต้นหอมออกให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้น้ำเหม็นเขียวของเขาออกให้มากที่สุด เพื่อว่าเวลาที่เรารับประทานผักดองนะคะ จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวของต้นหอมติดไปนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะนำไปล้างในน้ำสะอาดสองน้ำนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เรารับประทานจะได้รสชาติความหวานของต้นหอมนะคะ จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อล้างสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะนำมาปรุงรสนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เติมเกลือลงไปแล้วก็คลุกเคล้าต้นหอมกับเกลือให้เข้ากันนะคะ แล้วทำการชิมรสนะคะ ว่าได้รสชาติเป็นที่พอใจไหมนะคะ ให้หนักเค็มไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเพียงเล็กน้อยนะคะ เพื่อตัดรสของเกลือนะคะ ให้รสชาติของผักดองของเราให้กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่น้ำซาวข้าวนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถที่จะนำข้าวเหนียวนึ่งมาใส่ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ผักดองของเราเปรี้ยวเร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ชิมรสอีกรอบนึงนะคะ เมื่อเป็นที่ถูกใจแล้วเราก็นำมาวางไว้ในอุณหภูมิของห้องปกติประมาณหนึ่งคืนนะคะ วันต่อมาเราก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้แล้วล่ะค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับวิธีการทำผักดองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ